สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้ พี่ test เครื่องเสียงฟังแน่เนี่ย test เครื่องเสียงให้ฟังเนี่ย นี่นะครับรถแห่มาแล้วนะครับ สรุปแล้วน่าจะอ้อมบ้านเนาะ เดี๋ยวถามสอบถามอ้อมบ้านเหรอพี่ อ้อมบ้านเนาะ นี่ ได้รับการยืนยันแล้วนะครับแห่รอบบ้านนะครับ FC แห่รอบบ้าน ติด
อย่าอดกลัวอย่าอดกลัว
หมุนแขน
ได้พ่อกัน
ลองสดลองสด
ชาตินี้บ่แม่นอา
ลองสดลองสด
หัวใจ จากนี้ไป
วัดดวงวัดดวงวัดดวง
ยังเป็นเจ้าเท่านั้
ไอ้วัดดวงเมืองลองเมืองคลิปเนี่ยเอาปล่อยไปปล่อยไป
น ให้ เจ้าลอยออกลองเพียงกลางลองสอง กับเขา
มนแคนมาแล้วนะ FC
ว่าวันที่เจ้าอยากพา ได้เฮาได้ฟัง ก็ดีใจหาย มา เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา คือเอา คักคักเด้อไอ
เต็มจานเต็ม
เป็นเสียงฮักเขา คือเก่า การต้องถอยออกมา ไกลๆตอนนี้ฉันเป็นแฟนคนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจ ยังเป็นโคตรเขา อาสิบ่ได้เป็น
บรรยากาศล่าสุดนะครับ
ว่าเพิ่นบ่อยู่ ส่งเฮาใส่ปลายฝัน เอาใจซอยน้ำสู่อัน ให้โชคให้มานได้รางวัลใหญ่เด้อสาว เพื่อคนที่อายหา เจ้าอยู่หม้องใด ก็ดีใจน้ำคือเก่า บ่เครียดบ่ขมให้เจ้า ที่จริงหาเขา ให้เจ้า นั้นไป เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอาคักคักเด้อใจ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่ มองเอาไว้
เดี๋ยวอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นบรรยากาศงานแห่นะครับงานแห่
จำใส่ สมองเอาไว้ เป็นน้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจ ยามคิดทอดเขา ขอโทษขออภัย
ทางโน้นลุงนะครับลุงก็เตรียมขบวนนะครับเตรียมขบวนแล้ว
ลองเพลง ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้นะครับขอบคุณที่มาจบภาพใหญ่ใจดีครับวันนี้ เพิ่นบ่แม่นผู้สาว ของเฮา จื้อเอา
จื้อเอา
คักคักเด้
คักเด้ อ
อใจ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้นน้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจ ยามขึ้นทอดเขา
นี่ครับขบวนตั้งแล้วนะครับผม
แม้นน้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจ ว่าเพิ่น
บ่แมน
บ่แม่นผู้ชาย
บ่แม่นผู้สาวเฮา
เอาเพิ่นบ่แม่นผู้ชาย มีอีกบ่หมวกอ่ะ
ไม่เดียว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้ยอย่าเพิ่งบิ้วอย่าเพิ่งบิ้วอย่าเพิ่งบิ้ว
น้ำสักวันและหนาเวทีกับเตะน้ำ
เต้นแน่นอนวันนี้ไม่ต้องห่วง
อย่าน้ำมันเบิดซะ
บอตี้เห็นมันลูกไป
ลองสดลองสด
คัน หัวใจเจ้าเลือกยา
มาด้วยใจ
เอ้าป้าแตนขึ้นรถบ่บัดนี้ ค่ะลุงเดิน ค่ะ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 
คงบ่มีมือนี้ ฮะ ไม่เป็นไร
พูดตลอดครับพูดตลอดมันจะไม่ติดนะเราต้องพูดเรื่อยๆนะ
ปวดไหมปวดไหมปวดเสียงไหม จิโก้บอกปวดเสียงไหม
คือ
ที่สั่งไหน เวลาที่ไอ้ลำบาก
ลงมาเดิน ก็รีบกินนะพี่ รถไม่ล็อกอ่ะ
คนหักสัวๆเลยเป็นผัวที่บ่เอาไหน
เจ้าก็ยังอยู่ให้บอกว่าสองคนเฮา
ก็รอดมาได้
หา ให้หาหัวใจเจ้า แท้
โอ้ย
เป็นกำลังใจให้กับคู่รักทุกๆคู่ครับ
ผมสิเต้นผมสิเต้น
อยู่กันโดนบ่เป็นสิห่างกันนะครับอยู่กัน
เต้นเต้นเต้นเดี๋ยวสิเต้นรถเนี่ยเต้นรถเนี่ย เฮ้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ความเข้าใจนะครับ อยู่ที่ความเข้าใจครับเข้าใจซึ่งกันและกันครับ
เพลงเพื่อนตัวนี้นะ
นี่มือที่อายบ่นา น้องก็ยังหัก หากบ่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเพียงในแก้มแดงยังบอกทนไว้ ที่น้องบ่ทิมบ่ปา ไม่ห่วง เวลาที่อายลำบาก คอยหยิบยื่นความเป็นตาหา ถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไว้ ไอ้เคยเป็นคนหักสัวๆไอ้เคยเป็นผัวที่บอกเอาไหน